ครูโลกู้เฟสสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับในการกู้ Facebook นะครับ เคสนี้ก็มาด้วยการโดนแฮ็กอีกแล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่ 20 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับไม่สามารถเข้า Facebook ได้นะครับ เคยเข้าเฟซนี้ผ่านคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับนะ ในการเข้าไปกู้จะมีค่ามัดจำก่อน 300 บาทนะครับ จากที่เข้าไปดูนะครับนะ เฟซมีการเชื่อมเมลไปแล้วนะครับ แต่ยังไม่สามารถรีรหัสผ่านได้นั่นเอง นะครับนะนี่คือ Facebook ของเจ้าตัว นะครับ จากที่เข้าไปดูนะครับเฟซมีการติดล็อกด้วยนะครับ และก็ติดยัน 2 ชั้นด้วยนะครับ ถ้าเคสนี้นะครับต้องใช้เวลา 24 ชั่วโมงนะครับนะในการเข้าไปกู้นะครับ แต่พอตอนเช้านะครับก็สามารถกู้ได้เลยนะครับ นี่คือเฟซของเจ้าตัวนะครับนะถ้าใครเจอปัญหาแบบนี้นะครับ อย่าปล่อยทิ้งไว้นานนะครับ มันจะกู้ยากนะครับ รีบทักมาเลยครับ ยินดีให้บริการครับ